ครับสวัสดีทุกท่านครับแล้วก็ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมด้วยช่วงเวลานี้ครับมีงานดีๆบูชาพญาศรีสัตตนาคราชอยู่ริมฝั่งโขงเลยตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ผ่านมาถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเรียกว่าเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดแปด
รย์ เออ อืม ค่ะ
เก้าสิบ
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมเลย้
โอ เจ็ดวันเจ็ดคืนเลย
นะฮะถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญไปรับพลังบวก่ริมน้ำโขงด้วยกัน
นี จริงๆไปขอพรเรื่องงานก็ดีช่วงนี้งานใครราศีไหนที่แบบแจ้งเกิดดาวรุ่งกันบ้างคะ
ต้องดูเชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองมือซ้ายตัดไพ่หนึ่งครั้งนะครับสบายๆเหลี่ยงเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ เลี้ยงเลี้ยงจ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วอื
อ่า ไหนโอ้โหไพ่สวย
ได้ไพ่ justice ความยุติธรรมมาแล้วจ้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ไพ่สวยๆเก๋ๆเพราะฉะนั้นใครที่แบบปิดทองหลังพระ
อ่า
ช่วงนี้มีโอกาสแสดงผลงานแล้ว
ค่ะ
และหนึ่งในนั้นคือผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูวันอาทิตย์อีกสองวันอีกสามอีกสองวัน
อืม ว้า ว อีกสองวัน
นั่นก็คือชาวราศีธน
เยู้ดาวรุ่ง
บากบั่น ภาคเพียรอดทนวิริยะขันติมานาน
<laughs> โอ้
ตอนนี้เจ้านายเห็นแล้วว่าเอ้ยจริงๆแล้วขาดเขาไม่ได้นะเออ
ค่ะ เอออันนี้คือโดดเด่นกลายเป็นดาวรุ่งแจ้งเกิดได้เลยแล้วเรื่องการงานราศีไหนมีโชคบ้างคะ
ถูกต้องแล้ว การงานราศีที่จะมีโชคแล้วโดดเด่นที่สุดเลยคือชาวราศีตุล
อืม อืม เย
เย้
้
ชาวราศีตุลได้อิทธิพลของไพ่พระลักษณ์ถือสอนกับขันธกุมาร
อ่า อ๋อนี่นะคะ
จะมีโชคดีจากบริวารนะจ๊ะ
นี่
แล้วก็จะมีโชคดีจากผู้ชายขาวเหลืองรูปร่างสันทัดกับผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้อด้วยนี่
อืม อืม ใช นี่ก็คือโชคนะคะจากไพ่เลย
่ ถูกต้อง
มีคาถาฝากไหมคะเป็นแบบสวดมนต์ภาวนาก่อนทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
สบายสบายเลยจริงๆแล้วตั้งสติก่อนสตาร์ทและที่สำคัญก่อนจะทำงานเราก็บูชาคาถาบทนี้เลย
อ่า ค่ะ
ณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูกับตัวกูนะอ่า
อืมโอ้เอ็นดูกับตัวคุณนะ
อ่าอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่สวดเสร็จแล้วจะทำตัวไม่น่ารักก็ไม่ได้นะจริงๆการสวดเนี่ยเป็นการเรียกสติให้กับตัวเราเองเพราะฉะนั้นพอเรามีสติแล้วเราทำอะไรก็เต็มที่แข็งขันที่สำคัญยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ อืมค่ะ ดีที่สุด
ส่งพลังบวกดีๆไปให้กับเพื่อนร่วมงานของเรารับรองรุ่งเรืองทุกราศีจ้า
นี่กับคาถาคาถาเด็ดฝากไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ